สวัสดีค่ะ hey? พ right so ี่น้องข่ะตอนรับสู่รายการอีสานภาพเพิ่มและการไปขึ้นเพิ่มเพิ่มกับสายอีสานนะคะก็คือว่ามีอีหยังมากมายเด็กก็คือวันนี้นะเห็นโฆษณากระจังเลย์ด้วยนะอันในทีวีที่ไปบอกว่าอย่าเลือกซัมซุงกลิซี่เอสหกเอสเจ็ดเอสแปด่ะนะก็เลยบอกว่าเห็นบอกว่าดีนักหนาแล้วบอกว่าเลิศอย่างนึงเด้่ที่รู้จอยู่ไป็สื่อมันนี่ก็คือแบบว่าบอกว่ามีการสร้างสร้างการให้รูปโดยเสียงมันก็เป็นยันที่ตอบโจทย์มันบอบางทีบอกว่าเขาอยกใหญ่ในอยาก อยากตั้งกล้องกันเหรครับว่าต้องแบบอยากกดเวลบาแบบว่าอ่ายู่ในทีท่สาธารณะนอังสินนะเราก็อยากแบบว่าให้เสื้อให้อย่าง,งสินะมันก็ได้สร้างโดยเสียงแต่ว่า,อ,า,าวอ่า,าอถ้าเป็นคนอีสานที่แบบว่าอิงเรีดเพาบว่าคอยเริอดอ่ดนะก็ะไรสิมาล้องให้เบิงว่าถ้าสมมติวาา่าอ่ำสำเนียงบอกโอเคนะมันสิไทยเดี๋ยวบอแต่สืมม่อมาได้ประเทศไทยแน่เนี่ยอ่าสิมาล้องให้เบิงการเพราะว่าชมพูออ่อารยาบอกว่าสำเนียงจะต้องแบบว่าเริ่ดที่สุดนะ่นะเดี๋ยวก็เลยแบบว่าสิมาเบิงว่ามันโอเคบ่เเดด้้ออชมพู อันนี้กล้องเลยเป็นโหมดสั่งด้วยเสียงนะคะ Capture <Yeah. S 1> ม i s s s i r เลย Capture วยเป็นยังก็เป็นแนวนี้แม่บอกให้ Capture เป็นอะมรสิไอ้กล้องมมาล่า oh. <laughs> ใส่ประเภทอะไรบ้างนี่กล้องอยู่ไหนกล้องถ่ายรอบ วันเดียวเขาบอกว่าชีดก็ได้เด้อชีตชีตเราก็เนี้ยเก็บชีตเราก็ไม่ถ่ายแคร์เจอมีคำนึงถ่ายแน่อ่ะ <c oughs> เซดวแล้วบมดถ่ายแล้วอ่ะไหนเริ่มนะถ่ายซี่ดอกหยับเก็บถ่ายสี่ถ่ายแม่ ถ่ายสิเอาบ่กน่าเห็นบ่เพราะฉะนั้นสิบอกเด้อซัมซุงกาเล็กซี่สิบอกฝากบอกแน่บอกว่านั่นเอาสำเนียงภาษาอีสานให้แน่สำหรับคนที่เว้าอันภาษาอังกฤษบ่ได้น่ะก็สิประมาณว่าสิได้ไ่มไทยน่ะังสิน่ะแล้วก็ถ่ายได้อังสินาภาษาอังกฤษ บ่ร์ไดนี่หก็คือแายบ่ได้์เด้บ่สามารถที่ใส่ฟังก์ชันนี้ได้เลยก็เสียทิย่มไปซื่อๆสิมาิวามืกกดก็บ่ได้พอเขามีฟังก์ชันนี้มาให้ส่เขาต้องใส่แต่ภาษาอังกฤษบ่ได้ก็เลยใสยบ่บ่ได้เด้อเดี๋ยวมาเล่อีกเช่นึง Capture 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 ให้เงียบเก็บเลยถ่ายบ่ได้เด้อเดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่ในวันหน้าพร้อมกับภาษาอังกฤษที่เป๊ะก,กว่านี้อี Samsung Galaxy S6